อัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมปรากฏให้เห็นได้อย่างเด่นชัดจากวัฒนธรรมทางวัตถุที่มองเห็นจับต้องได้ อาทิสถาปัตยกรรม ประติมากรรม จิตรกรรม ศิลปวัตถุ สิ่งประดิษฐ์ และข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ นอกจากนี้เสื้อผ้าอาภรณ์ก็ถือเป็นวัฒนธรรมทางวัตถุประเภทหนึ่ง ที่เป็นหลักฐานในการบอกเล่าเรื่องราวของวิถีชีวิต ความคิด ความเป็นอยู่และรสนิยมของคนในสังคม รวมถึงบ่งบอกอัตลักษณ์เฉพาะกลุ่มของวัฒนธรรมการแต่งกายตามชาติพันธุ์ สีสันที่ฉูดฉาดของผืนผ้าตัดกับลวดลายการปักด้ายไหมอันโดดเด่น เป็นความงดงามตามภูมิปัญญาของชาวมอญที่เกิดจากการสร้างสรรค์และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างกลุ่มชาติพันธุ์ชาวไทยเชื้อสายมอญด้วยกันเกิดเป็นอาภรณ์ชิ้นงามใช้ประดับตกแต่งเป็นเครื่องนุ่งห่มประเภทหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์เรียกว่าสไบมอญ
ค่ะสไบมอญของจังหวัดปทุมธานีนะคะก็มีต้นแบบมาจากเจ็ดริ้วนะคะจังหวัดสมุทรสาครค่ะลวดลายดั้งเดิมที่เราปักลงบนผ้าสบายนะคะจะเรียกว่าลายดาวล้อมเดือนนะคะแล้วก็ขอบของสบายก็มาจาก โตกหรือว่าพานสมัยโบราณนะคะซึ่งมีลักษณะหยักเล็กหยักใหญ่แล้วก็ล้อมรอบโดยรอบนะคะค่ะแล้วก็สำหรับลวดลายที่นำมาใส่นะคะก็สามารถดัดแปลงหรือว่าเกิดจากจินตนาการของผู้ปักได้นะคะสำหรับอย่างปทุมธานียกตัวอย่างเช่นปทุมธานีของเรามีดอกบัว ทางกลุ่มของเราก็จะนำดอกบัวมาปักใส่ผ้าสบายมอญนะคะเพื่อให้เป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของชาวปทุมนะคะ
สไบมอญเป็นอาภรณ์คู่กายของชาวมอญทั้งหญิงและชาย ใช้คล้องคอ ลอยชาย พาดไหล่ หรือห่มสะพายแล่ง เพื่อความสวยงามตามโอกาสสำคัญต่างๆ ทั้งงานบุญ งานรื่นเริง งานประเพณี พิธีกรรม และงานกิจกรรมเพื่อเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมชาติพันธุ์มอญ
สไบมอญถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการแต่งกายของชาวมอญได้เลยนะคะทั้งหญิงและชายค่ะการใช้สไบมอญนี้ก็คือเหมือนกับว่าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนะนะคะสมัยก่อนนะคะเป็นผืนใหญ่ซึ่งสามารถใช้ประโยชน์ได้หลากหลายใช้ห่มใช้คลุมใช้ห่อใช้อะไรได้หลากหลายนะคะแต่สำหรับปัจจุบันนี้นะคะก็ เอ่อเราจะไม่ได้ไปใช้ประโยชน์ในส่วนนั้นแล้วเราก็เลยประยุกต์ขึ้นมาก็จะเป็นผ้าผืนที่เล็กขึ้นสามารถใช้เป็น เครื่องตกแต่งหรือว่าเครื่องประดับชิ้นหนึ่งของร่างกายได้เลยนะคะเวลาเวลาแต่งแต่งกายนะคะเข้าวัดเข้าวาหรือว่าพิธีการอะไรก็คือเพิ่มความสวยงามเรียบร้อยได้นะคะ
สิ่งสำคัญในการอนุรักษ์ศิลปะการปักสไบมอญคือกระบวนการสืบทอดทักษะจากรุ่นสู่รุ่นด้วยการสอนให้กับเยาวชนหรือผู้สนใจมาเรียนรู้เทคนิควิธีการปักและตัดเย็บผืนผ้าว่างเปล่าจนเป็นสไบที่มีลวดลายวิจิตรงดงาม
ก็เท่าที่เราทำได้ตอนนี้ก็คือเราจะมีการไปสอนเอ่อเด็กแล้วก็ตามโรงเรียนน่ะนะคะ แล้วก็ตามชุมชนต่างๆที่เขาต้องการที่จะเรียนรู้นะคะ แล้วก็สำหรับผู้สูงอายุเราก็ไปสอนอยู่นะคะ และสำหรับชุมชนไหนที่ต้องการที่จะเรียนรู้เราก็ยินดีนะคะ
ในวันนี้ผลงานการปักสไบมอญของชาวมอญจังหวัดปทุมธานีได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐให้เป็นผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมที่สามารถสร้างรายได้และธำรงไว้ซึ่งศิลปะหัตถกรรมอันทรงคุณค่าสมกับความวิจิตรบรรจงของเส้นไหมแต่ละเส้นที่ปักลงบนผืนผ้าสไบมอญได้อย่างน่าภาคภูมิใจ